เออก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมดูกันให้สนุกแล้วกัน นะฮะเราก็ จะคอยอยู่ข้างหลังนะครับผมนั่งโซฟาอุ้ยสบาย <laughs> นะฮะก็วันนี้ขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่มากันเยอะแยะมากมายนะฮะ จัดกันไปรอบแรกแล้วบางคนมาจากรอบแรกอีกนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหม โอเค ขอบคุณมากครับ
โรงข้างๆคิดว่าเราเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นในโรงนี้นะคะมีเสียงกรี๊ดแต่ว่าแน่นอนนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็แจกของไปนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวก็คือมีกางเกงนะคะ ที่ใส่เล่นภาพยนตร์เป็นกางเกงนักเรียนเสื้อนักเรียนรองเท้า รอบนี้เรามีพิเศษค่ะ มีกางเกงในและถุงเท้านะคะ ของน้องไบร์ทมาแจกกันอ่ะอ๋อไม่มีอ่ะนะคะ วันนี้มีของมาแจกเหมือนเดิมไหมคะ มีนะคะ แต่ว่ารุ้นเอานะคะว่าจะเป็นใครนะคะ กติกาง่ายนิดเดียวค่ะ หนังจบอย่าลุกค่ะอยู่กับที่นะคะ แล้วคุณก็จะได้ของรางวัลสุดพิเศษจากการจับฉลากนะคะของน้องไบร์ทนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาแล้วกันนะคะ ขอให้นะคะพี่ๆแฟนคลับนะคะ ได้ชมภาพยนตร์พร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมจ่ายตังค่าพิธีกรนะ